ครูครับ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครูก็สบายดี ก็ทำเกษตรไปตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงนั่นแหละ แล้ววุฒิชัยล่ะเป็นไงบ้าง
ช่วงที่ผ่านมาผมก็ได้ทำสิ่งดีๆ จัดกิจกรรมให้กับนักเรียนเยอะมากเลยครับ
เยี่ยมมาก วุฒิชัย ยังไงครูก็ฝากอนาคตของชาติ ไว้กับครูยุคใหม่อย่างเธอนะ มีปัญหาอย่างไรก็ปรึกษาครูได้